วันนี้ก็จะมาในบทเพลงล่องเรือหารักนะครับ ล่องเรือหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแพ สอดสายตาแลหาหญิงรักจริง หนึ่งนา ที่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวยสง่า เชื่อเถิดนา ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว ที่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแดเดียว ไร้คู่เกี่ยวกอดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลางลม ทนระทมรักคงน้อยหน้า จอดท่าไหนสาวไม้นำพา วาสนา มีน้อยลอยไป ตามเรือ น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว ที่เป็นหนุ่มนอนกลุ่ม แดเดียว ไร้คู่เกี่ยวก ดเรือเววา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกลางลม ทนระทมระทมน้อยหน้า จอดท่าไหนสาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไป ตามเรือ
ขอเสียงปรบมือ ให้นักร้องหมายเลขหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ ขอพักกับน้องสักครู่หนึ่ง นะครับก็ขอขอบคุณทางรามสูรที่ วันนี้ ได้มาร่วมซึ่งการประกวดร้องเพลงให้มี แดนเซอร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นการประกอบที่จะให้มีความเพลิดเพลินความประทับใจยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงครับ รู้สึกว่า ครั้งนี้ที่มาชิงเนี่ย มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเก้าสิบประมาณ
เก้าสิบนะครับ
ไม่สิบกันกันโดนด่า
ครับ อ่า อาจารย์ สักท่านนะคอมเมนต์เลยนะ อ้าวน้องนิ่ม คอมเมนต์เลยไหม พูดเลย อะไรที่ขาดตกบกพร่องประการใดพร้อมที่จะให้คะแนนหรือไม่ นะครับ
ก็ ขอไมค์สักนิดนึงนะคะ ก็โอเคค่ะเสียงใช้ได้ค่ะแต่ยังมีสั่นนิดนิดนึงนะคะก็คนแรกก็เข้าใจเนาะ
ครับ อ่ะ
แต่มั่นใจค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นิ่มนะเอาสักอาจารย์ของเราสักท่านนะ อ่ะ นิดนิดหนึ่งอย่ายาว
ครับ ก็ ช่วงแรกก็เสียงจะดีอยู่ครับแต่ช่วงหลังค่อนข้างจะตกไปหน่อยเหมือนน้ำเหมือนเพลงน้ำน้ำพึ่งเรือเสือช่วงนี้จะตกเยอะนะครับก็ นิดหน่อยนะครับก็อย่างเพราะว่ากรรมการสี่คนก็แล้วแต่ใจคงไม่เหมือนกันนะครับ ก็ โอเคครับขอให้ชนะนะครับ
ครับก็คงที่จะ ทั้งสองอาจารย์ทั้งสองท่านเดี๋ยวขอบคุณครับเราชั้นชิดเวลานิดหนึ่งขอบคุณครับ นะครับนักร้องที่ท่านต่อไปนะครับที่เข้าประกวดในครั้งนี้หมายเลขสอง ได้แก่ สมศักดิ์ ชัยศรีดาเอพีครัว ในผลงานเพลงที่บอกว่าเหตุผลน้ำเน่า แนะนำตัวเลยนะครับ
ครับสมศักดิ์นะครับอยู่แผนก เอฟ บี ครัว ผู้ช่วยกุ๊กครับแต่ชอบร้องเพลงมาก เมา จนผิวขาด วันที่เธอตัดขาด ต้องเล่าเหตุผลเราเล่า คำว่าเราเข้ากันไม่ได้ มือผ่านเหตุผลที่คนจะหาทางไป สามคำที่เธอฝาก ก็คือเจ็บเทียนตา เจ็บเทียนลา เมา จนห้องไห้ หยดน้ำตาปนในน้ำเหล้า เมื่อมองดูรูปสองเรา ก่อนผมเหงาเขาตามหัวใจ วันที่คืนคอยพัดลมอยากไหว อา ก้มหน้าและไม่ยอมตาย คงเสียใจที่ อย่างนี้ ขอให้ไปดีสักเราแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลน้ำเมาเขากันไม่ได้เลิกใช้เสียที บนเมืองคนบ้ากับขวดสุราทุกเรื่องอย่างนี้ ยกเราขึ้นโซอีกทีความเจ็บยังมีไว้กับแก้วสุดท้าย เมา จนผิวขาด วันที่เธอตัดขาดน้ำตา แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า ผู้ที่เมาตื่นจากฝันลา เจ็บว่าเหตุผล หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาที นี้ไป จะดูแลหัวใจตัวเอง ขอให้ไปดีสเราแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลน้ำเล่าเขากันไม่ได้เลิกใช้เสียที บนเมืองคนบ้ากับตัวสุราทุกเรื่องยังมี ยกเหล้าทุกโซเกทีความเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย เมา จนผิวปาก วันที่เธอตัดขาด แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า ปลุกที่เมาตื่นจากฝันร้าย เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีไป จะดูแลหัวใจตัวเอง เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีไป จะดูแลหัวใจ ตัวเอง
เสียงปรบมือดังๆให้อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ เป็นยังไง อันนี้หน้า อันนี้หน้าอะไร
น้องเมียผมครับน้องเมียผม
โอ้แม่ยกมาเริ่มเลย
อ๋อ อันนี้แหละเขาเรียกว่ากองเชียร์เราลุ้นกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่คะแนนขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ เป็นยังไงครับอาจารย์ นิวัฒน์
คุณสมศักดิ์ฮะ ผมผมอยากทราบเหลือเกินว่าเวลาคุณทำกับข้าวคุณโยนตะหลิวไปด้วยร้องไปด้วยหรือเปล่า
ก็เคาะบนไอ้เขียงนะฮะก็แก้ก็แก้
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชฟกลับไปดูนะฮะว่ามีอะไรชำรุดหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ผมถามความรู้สึกคุณว่าความรู้สึกความในความมั่นใจของคุณในครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ลดความประมาทลงนะครับเพราะว่าก็คือซ้อมบ้างนิดหน่อยแต่ยอมรับว่าไม่ใช่มืออาชีพนะเพราะว่ากว่าเมียจะให้ตังไปที่ร้านคาราโอเกะได้ขอยากขอเย็นมาก
อ้าวผมนึกว่าคราวที่แล้วที่ที่คุณบอกว่าถ้าถ้าไม่เข้ารอบคุณจะต้องนอนนอกมุ้งใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า คุณเมียที่เคารพผมเขาเลือกเพลงนี้ให้ถ้าไม่ผ่านเข้ารอบห้าคนก็คือนอนหน้าห้อง
อ่ะโอเค ถือว่าวันนี้คุณทำดีที่สุดละนะเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ประถมนะ
กับรอบแรกนะฮะค่อนข้างจะ ว่าดีแล้วแต่รอบนี้ผมรู้สึกว่าคุณทำได้ดีขึ้นลูกอ้อนนี่มาเต็มเลยมาก่อนเลยนะเรียกคะแนนได้เต็มสิบเลยนะฮะในเรื่องของการร้องนะครับก็เต็มปากเต็มคำนะครับแล้วก็ออกการเหมือนคน กำลังเจ็บปวดได้แบบสมจริงอ่ะนะก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณทางอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับนี่หมายเลขสองสมศักดิ์ชัยศรีดาจากครัวขอบคุณครับ ต่อไปเป็นนักร้องประกวด หมายเลขสาม นิรุต ยิ้มเยือนนะ จากสวนสนุกครับ บทเพลง รั้วทะเล ของคาราบาววันนี้คาราบาวมาละ หมายเลขสาม นี่คาราบาวมาแล้วครับคาราบาว นึกว่าคาราบาวมา ไปขอยืมก่อนนะ อ่า อ่าจะพูดว่ายังไงพอดีไมค์ตัวนั้นมันไม่ดัง อ่าเอาไมค์ตัวนี้ใส่เลยเนี่ยอ่า สมมติเฉยๆใช่ไหม ยังไม่จริงนะ อ่า อ่า แนะนำตัวนะแอดนะ จะทำอย่างอื่นนะ
โอ้จากแล้วว่า อืมทีแรกคิดว่า มีเนื้อร้อง
เนื้อนั้นไม่มีเนื้ออยู่ในครัว
แต่ทีนี้ไม่มีเนื้อร้องต้องไม่จะร้องผิดอืม
ครับก็บอกแล้วไม่มีเนื้อวันประกวดนะครับ ครับมีแต่กัญชาอะไรแหละครับ
อ๋อ
อ่าแนะนำตัว
ผมชื่อนีรุตครับผมชื่อเล็กอยู่สวนสนุกสนุกครั
ครับ
บ
วันนี้มาในเพลง
เอารั้วทะเลไปเลย
รั้วทะเลดนตรีเพราะ
รู้ได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่มี เนื้อก็ร้องก็ร้องไป เอา ลมทะเลพัดลมกลางทะเล เล่นทะเลพัดอยู่ไกลไกลฝั่ง ใต้ทะเลล้วนมีปะการัง โลกมนุษย์ก็จะยังน่าอยู่ เล่นทะเลพัดลมหอยปลาปู ปูขึ้นลูกก็ขึ้นลูกปะการัง ใต้ทะเลล้วนมีสิ่งน่ารัก โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ เลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ได้เที่ยวทะเลกันไหม ไปนั่งดูปะการัง ลมทะเลพัดถึงหน่อยมาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลล้วนมีหลายหลายชีวิต พระเวสิตล้นเศร้าจงเหงาตาย ลมทะเลพัดถึงลาวทะเล เล่นทะเลไหลไม่รู้ไปไกลฝั่ง ใต้ทะเลล้วนมีสิ่งมีนาทางโลกมนุษย์ ยังคงน่าอยู่ ต้องมีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ทะเล ไปเที่ยวกันไหม ไปนั่งดูปะการัง ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปนั่งดูปะการัง ไปเที่ยวเล่แท่งงามเด้อ ตัวตัวตัวช่วย ทะเล มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปนั่งดูปะการัง ทะเล ก็มีชีวิต ทะเล ก็มี หัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปนั่งดูปะการัง
เสียงปรบมือให้พี่แอดอีกครั้งนะครับ
โอ้โหโอ้โห เกือบไม่รอดนะนะเกือบไม่รอด
เกือบไปไม่รอด เป็นไงพี่แอดสวดมนต์มากี่สวดเกือบไม่รอดนะเอาอย่างนี้ก็ถือว่าปกติชอบพี่แอดไม่ใช่นะ อ้าวอาจารย์นิ่มฮะเป็นไงพี่แอด ฮะ
มีความสุขมาก
อ่า
อันนี้แต่งเนื้อเองด้วยหรือเปล่า
ใช่
แต่งเองนะความสามารถพิเศษเนาะ
อืม
อ่า
วาระเยอะ
สนุกดีค่ะสนุกดีนะคะ
ครับ
ไม่รู้จะติอะไรแล้ว
ขอบคุณครับอาจารย์อ่ะอาจารย์ทวีฮะ
ก็
ไม่น่าเตีย
สงสัยจะดื่มช่วงกลางวันมากเลยเสียงเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ถือว่าโอเคครับดีอยู่ฮะช่วงท้ายๆก็จะตกนิดหน่อยเพราะก็ดูจอดูก็ โอเคนะครับเสียง
ครับขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็นักร้องนะครับก็คอยติดตามนะครับว่าผลการคะแนนนั้นจะออกมาอย่างไร กับนักร้องผู้ประกวดทั้งหมดห้าคนให้เหลือชิงหนึ่งคนนะครับรองหนึ่งคนนอกนั้นเป็นชมเชย นะครับวันนี้ คนที่หกเป็นนักร้องรับเชิญมาจากอาสยามกำลังเดินทางมาจะมาถึงหรือเปล่าก็ไม่ทราบถ้ามาถึงจะให้โชว์สักสองนาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเชิญจากทางอาสยามมาด้วย ต่อไปเป็นนักร้องประกวดหมายเลขสี่ สุนิตากดทองเอฟบีบริการในบทเพลง รอเพราะรักนะครับ เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิตากวนทองจากแผนก เอฟ บี บริการค่ะ
นะครับ บางกรรมการหรอกตาย นะครับดนตรีพร้อมครับ
วันนี้จะมาในเพลงรอเพราะรักค่ะ จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขกันไว้เป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยไม่ปองความในของของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย ต่อกัน เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปลงแม้ สักนาทีรักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัว